ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมเกษมอุปละสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทยขอนำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหารือท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือ หนึ่งถึงกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น เนื่องจากว่าทาง แยกจากทางหลวงแผ่นดินสายที่สองศูนย์เก้าหนึ่งแยกไปบ้านพลสว่าง ตำบลหนองแวงใต้อำเภอวานรนิวาส เป็นถนนลูกรังสร้างมาห้าสิบกว่าปีแล้วมีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อไม่ได้รับการแก้ไขฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการแก้ไขให้ด้วย และเรื่องที่สองนะครับ ถนนทางแยกจากบ้านหนองแวง ไปบ้านดอนกอย ตำบลหนองแวงใต้อำเภอวานรนิวาสมีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับชาวบ้านสัญจรมาประสบอุบัติเหตุบ่อยๆฝากถึงอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นได้หาทางแก้ไขให้ด้วย และ ถึงอธิบดีกรมทางหลวงชนบท เนื่องจากว่าถนนสาย บ้านสุขสำราญอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครไปบ้านวังยาวอำเภอ พรเจริญจังหวัดบึงกาฬมีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อ เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ฝากรบกวนนะครับได้แก้ไขปัญหานี้ให้ด้วยและ อีกสายหนึ่งนั่นก็คือถนนทางหลวงชนบทนะครับสายบ้านดงมะทองตำบลดงมะทองใต้ข้ามแม่น้ำสงครามนะครับไป บ้านคำสินาดี อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬซึ่งเป็นถนนลูกรังชาวบ้านที่ข้ามสองจังหวัดได้รับความเดือดร้อนมากก็อยากจะฝากถึงอธิบดีกรมทางหลวงชนบทได้จัดสรรงบประมาณเพื่อหาทางแก้ไขเพื่อหาทางบรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชน ในเรื่องนี้ด้วยและก็ผมฝากกราบเรียนท่านประธานได้ทำหนังสือนะครับถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหา โดยเร่งด่วนโดยกราบขอบคุณครับ